Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
สวัสดีครับช่างไปนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูเวฟร้อยสิบไอนะครับว่าเสียงมันดังอะไรลูกค้าไปทำที่อื่นมานะครับ แล้วมันไม่หายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันเป็นเสียงอะไรนะครับ เขาไปทำร้านอื่นมาร้านอื่นเขาบอกเป็นโซ่ล้อลิ้นเปลี่ยนโซ่ล้อลิ้นมาแล้วก็ไม่หายนะครับลูกค้าเลยเอารถเข้ามาให้ผมดู เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่ามันเป็นเสียงอะไรโอเคครับ ครับเดี๋ยวจะมาผ่าเครื่อง ทำก้านใหม่แล้วก็ remap เพิ่มเข้าไปนะครับเดี๋ยวจะมาแก้งาน อันนี้รถลูกค้าซื้อมือสองมาครับเขามีปัญหาเครื่องดัง เอามาให้ผมแก้ เดี๋ยวทำการยกเครื่องลงแล้วนะครับ นี่ยังไม่แน่ใจว่าเป็นลูกอะไรนะครับ แต่ลูกค้าไล่ อี แปดห้า มา
Nope.
แต่เรือนก็ยังเป็นเรือนเดิมอยู่ผมยังไม่รู้ว่าลูกสูบขนาดเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูอีกทีตอนยกเครื่องลงนะครับว่าจะเป็นลูกอะไรโอเคครับผม นี่ก็เบี้ยว งอหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวผ่าเครื่องแล้วนะครับ
Nope.
ยกเครื่องลงแล้ว จะไปดูอีกทีตอนผ่ามาอะไรวะไป ต้องซื้อแท่นเครื่องใหม่แล้วไม่ได้เรื่องแล้วขา ขาโยกเยกมาแล้ว แท่นเครื่องเฮงสุพรรณต้องเข้าแล้ว
Nope.
ปล่อยเลยพี่ เอาข้อเหวี่ยง ตอนนี้เอาข้อเหวี่ยงออกจากแข้งนะครับ มันแน่น เราต้องทำการเผาให้มันคลายหน่อย มาตอกมากไม่ดี เดี๋ยวข้อเหวี่ยงคดงอเบี้ยวหมด แล้วแต่วิธีใครวิธีมานะครับ บางทีคนอื่นก็เอาไปให้ลงกลึงเอาออก แต่ลงกลึงแถวบ้านผมเขาไม่เอาออกให้นะ ผมก็ไม่เข้าใจทำไม ผมก็เลยต้องเอาออกเอง ใกล้ได้แล้วครับ ร้อนแล้ว นี่นะครับ เจอแล้ว หนึ่งอย่างนะครับ ลูกปืนแตก แล้วก็มีก้านหลวมนะครับ แต่ผมเอาไปส่ง ลงกลึงแล้ว ให้คนเอาไปส่งแล้วเลย ไม่ได้ถ่ายไว้เมื่อกี้ลืม เนี่ยนะครับ ลูกค้าไปทำที่อื่นมา หมดเป็นพันก็ไม่เงียบนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกที ว่าผมจะทำเงียบไหม โอเคนะครับ ตอนนี้จะเริ่มประกอบแล้วนะครับ ตอนนี้ ใส่ข้อเหวี่ยงเข้าไปข้างนึงแล้วครับ นี่ ความลื่นก็จะประมาณนี้นะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ลื่นพอดีพอดี นิ้วเดียวแตะได้ครับ คนอื่นอาจจะทำลื่นกว่านี้ก็ครับ แต่ผมทำได้ประมาณนี้ครับ ลูกปืนเดิมแท้ศูนย์นะครับ ไม่ใช่ลูกปืนรอบจัด โอเคครับ เดี๋ยวจะเริ่มประกอบแล้วนะครับผม นี่ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ ประกอบเครื่องแล้ว เงียบกริบ